เทียบกันก่อนยังไม่แจก prompt ครับตอนนี้เทียบให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขอพักหนึ่งนะครับ เทียบแบบนี้ครับ อันนี้คือแต่ละตัวลองดูสักพักหนึ่งว่าตัวไหนสวยตัวไหนไม่สวยกว่ากัน ส่วนตัวนะผมชอบ Qwen ครับในภาพของคนนะครับ ค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าภาพมันจะไม่ค่อยมีสีส้มมากเท่าไหร่ ขณะที่Nano Banana ดูค่อนข้างรก และภาพนี้ครับค่อนข้างจะเอกเทศไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือเทียบกัน สาม ตัวให้ดู ขณะเดียวกันเรามาดูอีกสักภาพหนึ่งดีกว่า ใครชอบความสวยความงาม ใครต้องการจะทำ product placement แบบนี้อ่าลองดูสิครับ ตัวไหนสวยกว่ากัน ส่วนตัวถ้าเป็น product placement ผมให้ C dash นะ ตัวนี้เลย C dash มุมสุดตรงนั้น ผมมองว่า C dash ทำได้ค่อนข้างดี และก็ละเอียดในรายละเอียดครับ การสะท้อนภาพของ Product อย่างชัดเจนไปที่ตัวกระเบื้องนั้นนะค่อนข้างจะสวยงามทีเดียว เห็นไหมครับว่าแต่ละตัวมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกัน มีเอกลักษณ์ที่อาจจะแตกต่างกัน ดังนั้นคำถามต่อคือแล้วเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะอืม เราลองมาดูกันต่อครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูสัก ร้อย ภาพดีกว่า มารัวๆพร้อมกันนะครับ และอาจจะมี prompt แจกระหว่างทางไปด้วย อันแรกเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงฮาโลวีนใช่ไหมครับ มีรูปลงโซเชียลกันแล้วหรือยังครับ หากยังไม่มีวันนี้เอามาแจกเบาๆครับ เป็นประมาณนี้ จากฝั่งแรกครับ ดูค่อนข้างหลอนนะครับ มาเรื่อยๆ แอบฮาแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้ผมใช้ prompt อยากได้แบบ หมีคลาโหดประมาณนึงนะครับ เป็นชื่อหนังเนาะ แต่ว่าเขาไม่เข้าใจเขาเลยเอาภาพของหมีพูห์มานั่นเองนะครับ ดังนั้น prompt ตัวแรกจะแจกนะ สอง วินาทีนะครับ ไปครับ นี่คือ prompt ครับ สามารถลองถ่ายไปใช้ได้เลยครับ เป็น prompt ที่คุณกำลังจุดไฟอยู่ และข้างหลังจะมีหน้าของตัวอะไรต่างๆ ที่น่ากลัวตามที่คุณต้องการได้ คุณก็แค่เปลี่ยน prompt ว่าคุณอยากให้ character name นี้คือใครนะครับ ก็สามารถดึงได้เลย แต่หลังๆมีโดเรมอนมีอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยน่ากลัวเลยนะครับ ก็อยู่ที่คุณครับว่าอยากจะตั้งเป็นแบบไหนนั่นเอง ตัวต่อมานะครับ ผมมองว่าเรื่องของคนผมยกให้ number one เลยครับ คือ Nano Banana ครับทำเรื่องของคนได้ค่อนข้างเก่งครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าเป็นยังไงบ้าง คุณเห็นไหมครับ เรามีเสื้อผ้าหลากหลายมากมาย ผมเอาเสื้อมาผสมกับคนทางฝั่งซ้าย ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับ แต่เป็น เอ ไอ ออกมาเป็นคนตรงกลาง แนบเนียนเนาะ ทุกอย่างที่อยู่ในมุมนี้เอามาสวมเสื้อได้หมดเลย เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่สามารถทำได้ออกมา และกับคนนี้หน้าตาจะไม่เปลี่ยนแปลงไป ถ้าดูตัวต่อมากับ Place ผมให้ Qwen สามครับ Qwen สามจากอาลีบาบานั้นทำ Place ได้ค่อนข้างเก่งครับ ไปดูกันว่าภาพของเขาสวยงามขนาดไหน อ่า สวยไหมครับทำเป็นฉากหลังได้เลยเนาะ จริงไหมครับ ไม่จำเป็นต้องไปถ่ายเองนะครับ ภาพต่างๆของ Qwen ที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะครับ rooftop ต่างๆ หรือแม้แต่ภาพริมถนนต่างๆ ก็สวยงามได้ด้วยเช่นกัน อันนี้คือ Qwen ครับที่สามารถทำเรื่องของ place ได้สวยงาม และตัวต่อมานะครับ Qwen ถ้าเห็น place แล้ว ตัวต่อมาก็ต้องเป็นอย่างนี้พร้อมครับ สอง วินาทีเอาไปได้เลย